มาทำสบู่เหลวสำหรับล้างมือกันเถอะค่ะ ทำง่ายๆเองนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปก็มีการคำนวณต้นทุนไว้ให้ด้วยว่า ทำแล้วตกราคากิโลเท่าไหร่ ส่วนผสมสำหรับทำซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์นะคะ เริ่มแรกนำน้ำ1กิโลกรัมนะคะ ไปต้มกับดอกอัญชันแห้ง5กรัม ถ้าไม่มีดอกอัญชันแห้งก็ใช้ดอกอัญชันสดก็ได้นะคะ สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นค่ะ เริ่มต้นเท N70 ครึ่งกิโลกรัมใส่กระมังนะคะ เติม AD 25 ค่ะ ผสมลงไป
แบ่งใส่เกลือนะคะ ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ต้องเทหมดนะคะ ค่อยๆใส่ คนค่ะ
คนส่วนผสมให้เปลี่ยนสีจนเป็นสีขาวขุ่นขึ้น
ใส่เคดีนะคะ ค่อยๆใส่ เติมน้ำเอาดอกอัญชันนะคะ ที่เรา ต้มไว้
เวลาคนนะคะต้องค่อยๆคนนะคะ แล้วก็คนไปในทางเดียวกันค่ะ ใส่น้ำหอมนะคะ สำหรับคนที่ชอบมีกลิ่นหอม แต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ สบู่เหลวของเราก็เดี๋ยวเอาไปใส่ขวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครชอบ ให้เหลวกว่านี้นะคะ ก็เติมน้ำได้อีกนะคะ
คิดต้นทุนเฉลี่ยให้นะคะ ตามปริมาณที่ใช้จริงก็จะประมาณนี้ สบู่ล้างมือ หนัก 1 กิโลกรัมก็ตกต้นทุนประมาณ 20 บาทเองนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ